ท่านพ่อ ท่านจะทำแบบนี้กับลูกไม่ได้นะ
เจ้าต้องอยู่บนโลกมนุษย์ จนกว่าผู้คนจะเห็นคุณค่าในตัวเจ้า
อ๋อเหรอ คิดว่าคนอย่างเจ้าหญิงวารินจะยอมงั้นเหรอ ท่านพ่อ ยึดกำไลวิเศษของลูกไปแบบนี้แล้วลูกจะใช้พลังยังไง
ความจริงใจเท่านั้นที่จะทำให้ผู้คนเห็นคุณค่าของเจ้า
ท่านพ่อทำแบบนี้ไม่ได้นะลูกไม่ยอมลูกไม่ยอมลูกไม่ยอม
นี่คุณ ไปยืนอะไรกลางแดด เดี๋ยวก็เป็น heat stroke หรอก
ฮีสโตก อะไรของเจ้า
อะไรของคุณ พูดจาเจ้าเจ้าเจ้า กินยาลืมเขย่าขวดมาหรือไง
บังอาจเจ้ากล้าพูดจากับธิดาขององค์มหาเทพอย่างนั้นเลยเหรอ อย่าอยู่ เลย
สงสัยจะอยู่กลางแดดนานเกินไป เอาคุณกินน้ำก่อน กินซะ ไม่คิดเงินหรอก
เจ้านี่ เป็นผู้ชายที่น่าค้นหา เราจะเริ่มพิสูจน์ตัวตนจากเจ้านี่แหละ <laughs>
เดี๋ยว มั่นใจแค่ไหนว่าจะเสนองานชนะหมอนั่นได้
ฉันก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่เดิมพันครั้งนี้มันสูงมาก
แล้วทำไมไม่ทำให้มั่นใจ100%ไปเลยล่ะ
นั่นสินะ สงสัยจะมีทางเดียวแล้วล่ะ
เอ้า เดี๋ยวฟ้า โปรเจกต์เสนองานเป็นไงบ้าง
พวกฉันทำเต็มที่แล้วล่ะ แกเป็นห่วงโปรเจกต์ของแกเถอะ
อืม งั้นก็ดีแล้วแหละ โอ๊ย คุณ
เป็นอะไรหรือเปล่า
นี่คุณตามผมมาทำไม
เจ้าจะมาจ้องหน้าข้าอยู่ทำไม ลุกไปสิ
สรุปคุณจะตอบผมได้หรือยังว่าคุณตามผมมาทำไม
ข้าก็จะมาพิสูจน์ตัวตนให้เจ้าเห็นยังไงล่ะ
พิสูจน์ตัวตน นี่คุณยังไม่หายเมาแดดอีกเหรอ
มนุษย์ผู้นี้ช่างเขลายิ่งนัก อธิบายไปก็คงจะไม่เข้าใจ ข้า จะมาสมัครงานที่นี่น่ะ
อ๋อมาสมัครงานนี่เอง แล้วจะพูดว่ามาพิสูจน์ตัวตนทำไม เอาไหนล่ะใบสมัครงานเดี๋ยวฉันพาไป
ไม่มี
แล้วเรซูเม่ล่ะ
ไม่มี
บัตรประชาชนล่ะ
ไม่มี
สำเนาทะเบียนบ้านล่ะ
ก็ไม่มี
เอ้า ไม่มีเอกสารอะไรสักอย่างเลยแล้วจะมาสมัครงานได้ยังไง
ไม่รู้ แต่ว่าข้าอยากทำงานที่นี่ งานอะไรก็ได้ ที่ได้อยู่ใกล้ๆเจ้าน่ะ เจ้าเป็นอะไรของเจ้าน่ะ ทำไมหน้าแดงจัง หรือว่า นี่หรือคืออาการที่โศกที่เจ้าบอก แล้วเจ้าจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ผมไม่เป็นอะไร คุณนั่นแหละจะไปสมัครงานไม่ใช่เหรอไปเดี๋ยวผมพาไป
อืม
มาคุณมาทางนี้
เดี๋ยวฝั่งนู้นเสร็จหรือยังอะ
อย่าเร่งสิ รีบอยู่นี่ไง อ่ะ เสร็จแล้ว
ไหนลองสิ
เบาๆสิ เดี๋ยวมันก็ได้ยินหรอก มาเร็วมาเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย มาเล่นพี่เลนอย่างนี้ได้ไง
นี่ข้าอุตส่าห์มาช่วยเจ้านะ ขอบใจสักคำก็ไม่มี
ช่วยอะไรกัน
ก็เก้าอี้ของเจ้านะสิ ข้าเห็นเพื่อนเจ้าสองคน มาทำท่าทางลับๆล่อๆ เพื่อนของเจ้าต้องคิดไม่ดีกับเจ้าแน่ๆ
เดี่ยวกับฟ้าเนี่ยนะ จะคิดไม่ดีกับผม
ก็ใช่นะสิ ทำไม เจ้าไม่เชื่อข้าหรือไง
ใช่ เพื่อนผมสองคนเขาเป็นคนดี เขาไม่มีทางทำแบบนั้นหรอก คุณนั่นแหละ แปลกตั้งแต่แรกเห็นเลย มองโลกในแง่ร้ายเกินไปหรือเปล่า
เจ้านั่นแหละ มองโลกในแง่ดีเกินไป คนพวกนี้เอาอีกแล้วเหรอ นี่เจ้า
อะไรเนี่ยคุณ
ก็เพื่อนเจ้าสองคนนะสิ เอาอีกแล้ว ข้าเห็นคนพวกนั้น หยดอะไรบางอย่างลงในแก้วน้ำ พวกนั้นต้องแกล้งเจ้าอีกแน่เลย
นี่คุณ เอาอีกแล้วนะ ผมบอกแล้วไง เพื่อนผมเขาไม่ทำแบบนั้นหรอก
แต่ครั้งนี้ข้าเห็นจริงๆนะ แล้วข้าก็มั่นใจว่าเขาสองคนตั้งใจจะทำให้เจ้าไปเสนองานตอนเย็นไม่ได้
คุณ ช่วยหยุดพูดเรื่องนี้สักทีได้ไหม
แต่ข้าพูดความจริงนะ
ผมไม่เชื่อ
เจ้า
พอสักที คุณเอาแต่พูดเรื่องที่ไม่มีหลักฐานแบบนี้ มันทำให้ผมเสียเวลา คุณจะไปทำอะไรก็ไปทำเถอะ ผมจะเตรียมตัวไปเสนองาน คุณ ช่วยหยุดพูดเรื่องนี้สักทีได้ไหม
แต่ข้าพูดความจริงนะ
ผมไม่เชื่อ
เจ้า
พอสักที คุณเอาแต่พูดเรื่องที่ไม่มีหลักฐานแบบนี้ มันทำให้ผมเสียเวลา
ท่านพ่อ ลูกคงจะทำตามประสงค์ของท่านพ่อไม่ได้ ลูกไม่รู้ ว่าลูกจะต้องทำยังไงแล้วจริงๆ
เจตนาของเจ้าคืออะไร ถ้าเจ้าอยากให้ผู้ชายคนนั้นรอด เจ้าอย่าเอาความรู้สึกของเจ้ามาตัดสินคนอื่น
อย่าเอาความรู้สึกของเรา ไปตัดสินแทนคนอื่น ถ้าข้าห้ามความคิดของเขาไม่ได้ ข้าก็ต้องไปปกป้องเขาแทน
มิ้ว
เอ้า ว่าไง มีอะไรเหรอ
ฉันเอาน้ำวิตามินมาให้น่ะ
ขอบใจ
วันนี้ก็ทำให้เต็มที่นะ
อืม
เจ้า
คุณ
คือ ข้าจะมาขอโทษเรื่องเมื่อกี้น่ะ ข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ข้าคงคิดผิดไปเอง ข้าขอโทษเจ้าจากใจจริงของข้าเลยนะ
ผมก็ไม่ได้โกรธอะไรคุณมากมายหรอก
นั่นเจ้ากินน้ำอะไรอยู่น่ะ
อ๋อ น้ำวิตามินน่ะ เดี๋ยวกับฟ้าก็เอามาให้
อ๋อเหรอ งั้น ข้าขอลองชิมหน่อยได้ไหม
เป็นไง สดชื่นไหม
อืม
คุณ ไหวหรือเปล่า ทำไมจู่ๆถึงเป็นแบบนี้ขึ้นมาล่ะ
ก็เพราะว่าน้ำนั่นแหละ ข้าบอกเจ้าแล้วว่าสองคนนั้นตั้งใจจะแกล้งเจ้า
เรื่องจริงเหรอเนี่ย ไป เดี๋ยวผมรีบพาคุณไปโรงพยาบาล
ไม่ต้อง ข้าไม่เป็นอะไรหรอก ข้าเป็นถึงธิดาขององค์มหาเทพเลยนะ แค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ไป เจ้าไปทำหน้าที่ของเจ้าเถอะ เดี๋ยวข้าจะจัดการตัวข้าเอง
เดี๋ยวผมจะรีบกลับมานะ คุณ ผมทำได้แล้ว ผมชนะแล้ว คุณ คุณ ตื่นสิคุณ อย่าเป็นอะไรไปนะคุณ คุณ ขอร้องล่ะ อย่าเป็นอะไรไปเลยนะคุณ คุณ
เจ้าได้ทำในสิ่งที่เจ้าควรทำ มนุษย์ผู้นั้นเห็นคุณค่าในตัวเจ้าแล้ว วาลิน
คุณฟื้นแล้วเหรอ คุณ หายไปไหนแล้ว คุณอยู่ไหนเนี่ย
ข้าอยู่นี่
คุณ นี่คุณเป็นนางฟ้าจริงๆเหรอเนี่ย
ครั้งนี้ข้าต้องไปจริงๆแล้ว เจ้าเป็นคนดีนะ ต่อไปนี้ เจ้าก็ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังล่ะ หวังว่าเราคงจะได้เจอกันอีกสักวัน ไม่บนสวรรค์ก็ที่โลกมนุษย์นะ
ผมจะรอวันที่เราได้เจอกันอีกครั้งนะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก